จักระหนึ่งในคัมภีร์โบราณจะอยู่บริเวณฝีเย็บนะครับ แต่คัมภีร์ปัจจุบันบอกว่าอยู่ตรงบริเวณปลายก้นกบไปซะแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณกันเลยก็แล้วกันว่าจะเชื่อแบบไหน อ่ะคราวนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์จักระหนึ่งแบบคร่าวๆที่สุด ก็คือช่วยเกี่ยวกับเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความแข็งแรงของขา ระบบขับถ่ายความแข็งแรงของกระดูกธาตุดินของร่างกาย และก็ช่วยกระตุ้นสัญชาตญาณให้เป็นไปได้ด้วยความสมดุลนะครับ กระตุ้นจักระหนึ่งด้วยมุทราทำแบบนี้นะครับ นำสันมือทั้งสองข้างมาชนกัน พับนิ้วนางและนิ้วก้อยเข้าหาตัว จากนั้นเอาปลายนิ้วกลางมาประกบกัน ทำนิ้วชี้และนิ้วโป้งเป็นห่วงคล้องกันโดยให้นิ้วโป้งด้านซ้ายอยู่ด้านบนตามภาพนะครับ ตอนสุดท้ายก็คือทำร่างกายให้ผ่อนคลาย จิตใจจดจ่ออยู่ที่บริเวณจักระหนึ่ง เอามุทราให้ลงต่ำไปใกล้ๆกับจักระหนึ่งที่สุด ทำสมาธิสักครู่หนึ่งจะสามารถกระตุ้นจักระหนึ่งได้ดีครับ